เข้ามาในโรงเห็ดพี่น้อง เอาคือมืดแท้ยายรำ เฮาสิเห็นบ่
เห็นนี่เอ้า
จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ มาเบิ่งเห็ดยามค่ำๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวแต่มาแตนาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่เห็ดกำลังออกเนาะค่ะ เอาแม่เก็บเลี้ยงไปเลยจะให้ยายรำเป็นคนเก็บให้เด้อค่ะ นี่ละ ชอบบ่ใหญ่หรอกค่ะหน้าสองอ่ะ นี่ได้แม่ พี่ก่อนพี่ โอ้ มันอันบาน มื้อเช้ามื้อเช้า
เจ้าบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
มัน มื้อเช้ามันอันนี้ต่างคนต่างฟ้าวไป นี่นี่เด้แม่นี่เด้ต่อดอกนึง เอ้า เปิดไป
เอาไปเลยบ่
เอาเลย นี่ค่ะ มันชอบบ่ใหญ่เด้อมื้อนี้ แต่ว่าก็ เริ่มออกหลายอยู่เด้อค่ะ โหนะ เก็บไปตื้มกัน เฮ็ดหน้าสองพี่น้องเฮ็ดหน้าสองเก็บเทื่อที่สามแล้วค่ะ เทื่อที่สาม เทื่อแรกได้โลเคิงนะแม่
อืม
แล้วก็ เมื่อวานเตะ ได้สองโล
อืม
แล้วก็มื้อนี้ถ้าเบิ่งนี่เด้อันนี้แม่ มื้อนี้สิได้จักโลพี่น้องมาลุ้นเบิ่งเนาะค่ะ นี่เด้ ขามันคืองงๆสิ มันมันออกบ่ได้เด้แม่
ใช่
เอาดอกใหญ่ๆ ถุงหลวม ช่วงนี้ คือนอเดบ่ค่อยสบาย
มันเหี่ยว
บ่แจ็คบ่ได้ทำสาวก่อนเลยค่ะ พากันพาแต่นอเดหาหมอเนาะค่ะเที่ยวไปแต่โรงพยาบาล
งามดีล่ะซุมนี่ก็ได้นะ
แม่นงามอยู่จ้ะ นี่เด้ก่อนไหนอ่ะ อืม หมุนรอบๆก่อนเอาออกเบิดๆเลยเด้อแม่ให้มันเป็นหนาเดียวๆไปเลยจ้ะ หน้าสองก็สิบ่ใหญ่ บ่หลายชอบบ่ใหญ่นะคะ ก่อนใด ก่อนไหน
คนไหนพุ่นละ
เดี๋ยวก่อนไหน
ว้าดูนี่
โอ้ก่อนนี้หลายอยู่แม่
อืม งามแต่ออกยาวอยู่
ยาวๆ อืม อันนี้พ่อเอาไป
บ่
มันอยู่ในถุงมันบ่ออกมามื้ออื่นน่ะเนาะ
อืม
เด้ ต่อไปได้จ้ะ นี่ละ
ทางใต้
อืมเอาก้อนนี้เอา
ออกสี
ออกดีได้แล้วเนาะก่อนนี้แม่
ออกสีเลย
โอ้นี่นี่นี่อยู่หมองตะกร้านี่ค่ะ ช่อใหญ่ บางก่อนก็ บ่งามเนาะค่ะ เด้แม่ ช่วงนี้อากาศกลับมาร้อนอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เห็ดเล็เห็ดเล็สีขาว
เห็ดก็ออกนะคะต้องรดน้ำคือเก่าอากาศร้อน สีก็เปลี่ยนไปนะคะ ตอนแรก สีแบบ เข้มแฮงนะแม่
อืม
นี่ก้อนนี้ เอาไปขายตลาดนัดจนเพิ่นมาถามเนาะค่ะว่า เห็ดอีหยังมันคือสีดำคักแท้วะ เอาทางเทิง นี่ก่อนมันสิออกประมาณนี้เด้อค่ะ ช่อละประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้างในติแม่
อืมทางไปนี่
ใส่ก่อนเลย อยากให้พี่น้องเห็นไปนำ นี่ข้างหน้าแม่นี่เอาออกเลยค่ะ ข้างล่าง ก่อนไหนจ้ะ
อืม
ออกยิบยิบย่อยๆเนาะค่ะ ว่าใจก็บ่ได้เข้ามาในโรงเห็ด จักเทื่อเด้พี่น้อง รดน้ำอย่างเดียวเลย เราบ่ได้เข้ามาเบิ่งเป็นจั่งใดบุน้องอเดบ่สำบาย อ่านี่ค่ะ ตอนนี้ก็น้องก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หายสนิทเด้อพี่น้อง ร่างกายก็ยังอ่อนเพลียอยู่เนาะค่ะเพราะว่า ถ่ายหลาย
อุ๊ย
เบิดแล้ว เบิ่งฝั่งนี้ บ่ได้เอาไฟฉายไฟเข้ามาส่องเนาะค่ะ นี่บ่แม่ อาศัยแฟลชโทรศัพท์เอา <laughs> มันยายรำไปหมุน
หมดแล้วล่ะ
เบิดแล้วทางนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งพี่
อืม
นี่ยังน้อยๆอยู่เด้อค่ะ ยังบ่ทันได้ใหญ่นี่ประมาณนี้ เด้แม่หลายอยู่ตั่ว
อืม
อ่าเต็มไม้เต็มมือแล้วค่ะให้ยายรำวางเห็ดก่อน อืม ก่อนพี่แม่
พองามๆซั่น
เนาะ
อืม
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งยังน้อยอยู่ค่ะ ไอ้ก้อนนี้คือบ่งามแท้ เก็บออกให้เบิดเลยแม่ ไป ก้อนนี้มีบ่อุ้ยแม่ข้างในมีอยู่แต่ว่ามันบ่โผล่ปานใดแต่มันดอกใหญ่แล้วเด้อค่ะ
เด้
มันอันนี้ ถุงมันหลวมถุงมีช่อง
อืม
อันนี้งามงามแม่ เนี่ยค่ะพี่น้อง อยู่ในโรงเรือนเดียวกันก็จริงพี่น้องแต่ว่าบางมุม ความชื้นมันดีเนาะค่ะคือคืออุณหภูมิความชื้นมันบ่ทั่วบ่เสมอทั่วโรงเรือนเด้พี่น้อง บางหม้องถูกลมคัก ก็แห้ง แต่ว่าบางหม้องอยู่ในจุดที่เหมาะสมจั่งซี้แหมค่ะจุดที่อากาศกำลังดีกำลังดี
เอ้ออันไหน
มันก็ออกงาม เห็นล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งดอกนี่
อันนั้นออกดอกดอกเดียวโอ้โห นี่ล่ะเล็มๆไปเนาะค่ะเติมกันพี่น้อง เอ๊ ยายรำเก็บอย่างรวดเร็วเลย หมุนหมุนหมุนดึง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  เอ๊ะช่อนั้นแม่บ่เอา
มันเจ็บง่ายเนาะ ไปเนี่ย
จ้ะ เอาเลย
มันเจ็บง่ายเนาะมันอันบ่คือหน้าแรก
อันนี้ท่านได้ใหญ่ ตอนนี้ท่านได้ใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ยังน้อยๆอยู่
เด้ทางใต้
เห็นเลย เด้แม่ ทางไหนก่อนไหนนะคะ สิได้พอสองโลบ่มื้อนี้
ได้อยู่มันหลายอยู่
เติมกันก่อนละนิดละหน่อยได้แม่
อืม
อืม ได้เก็บยามคืน
ยามเว็นก็ไปตัดอ้อยเนาะ
จ้า
ยายรำไปหาตัดอ้อยตัวยามเว็น
อันนี้หงิกเหรอ ดอกนี่บานคักแล้วเนี่ย เปิดไป เปิดไปค่ะ
อืออืออือ โบ้ยเบิ่งดู
เอา ดึงเลย ช่อใหญ่อยู่ แต่ว่าบัดฟังนี่ยังน้อย อันนี้แห้งโอ้ยความชื้นบ่ถึง แห้งตายละ
ออกมาเลยบ่ได้เลยติ
บ่ได้ครับดึงถิ่ม เด้ นี่แม่เอาเลย เบิ่งช่อนี่ โอ้ย ขนาดแบบห้อยเก็บนี่แผลนี่ก้อน สภาพเบิ่งบ่ได้เด้แม่ออกคือเก่า
อืม
นี่จ้ะ น่าจะเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดที่เก็บมาบ่เต็มตะกร้าปานใดเนาะยายรำ
อืมแต่ว่าก็หลายอยู่เดะล่ะ
หลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวยายรำลองเอาสั่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะคะยกตะกร้าเลย โดยประมาณเนาะค่ะ สี่โลพอดี สี่โลพอดีนี่ตะกร้าใบเขียวนี่หนักเจ็ดขีดเนาะค่ะ ก็สิเหลืออยู่เท่าใดแม่
สามโล
สาม สามโลสาม
อืม
ตัดขาออกแล้ว ก็สิ
สิเหลืออยู่สามตัวเออ
เนาะประมาณสามโลค่ะพี่น้อง
อืม
นี่ละค่ะ หน้าสอง <laughs> หน้าสองของมือที่สาม เก็บมือที่สาม ได้สามโลเนาะค่ะ มือแรกได้โลครึ่งเด้
อืม
มือสองได้สองโล
สองโล
แล้วมือนี้ได้สามโลเป็นเท่าใดแล้ว สามสี่ห้าหกโลครึ่งแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็สิตัดขาเห็ดพี่น้อง ซอยกันตัดมันค่ำมันดึกแล้ว อืมขาว ขาวแต่ว่าอ่อนดีดี สีขาว นี่ ดอกน้อยๆอ่อนๆงามๆเลยนะคะ เก็บรวมกันจั่งซี้กับ เบิ่งบ่ค่อยอลังการปานว่าหน้าแรกนะพี่น้อง เดี๋ยวเราตัด ขาเห็ดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตัดไว้ก่อนแล้วก็จั่งสิมาแพ็คใส่ถุงเนาะค่ะเอาเข้าตู้เย็นไว้ มื้ออื่นสินึ่งไปใส่บาตรบ่แม่
อืม
นึ่งไปวัดเนาะค่ะ หลายเติบอยู่ สินึ่งเบิดนี่บ่แม่
บ่แหล้ว <laughs>
<laughs>
บ่นึ่งหมดดอก
เอาไปวัดค่ะพี่น้อง
ก็ไปพี่น้องกินนำนั่นล่ะ
นี่จ้า ตัดขาเห็ดก่อนเด้อบัดนี้ เอาเดี๋ยวสิขอเอ็มสิขออนุญาต ปิดคลิปเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
งามแท้แม่ พอดีเลยเนาะรุ่นนี้
อืมอืม
เนี่ยค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตายายรำเนาะ บ่ค่อยได้พ้อกันหลายมื้อแล้วยายรำไปตัดอ้อยเด้อค่ะช่วงนี้อ้อยทันได้แล้วติแม่
อืม
เหลือหลายบ่ล่ะอ้อยเพิ่น
หลายอยู่
อ้อยบ่แม่นอ้อยเจ้าของเด้อค่ะไปรับจ้าง
รับจ้างตัด
ออกแต่เช้าสิมีรถรับส่งไปเนาะค่ะ ยามแลงกลับมา ก็ได้มาซอยเอ็มเก็บเห็ดเนาะค่ะเมื่อเอ็มกับหัวตะมาตะนา คันคันเอ็มเก็บเลยพี่น้องก็สิบ่เห็นเนาะค่ะก็เลยให้ยายรำมาซอยก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ เอานี่ล่ะเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะค่ะ เบิ่งเห็ดนำกัน เอ็มสิไปตัดขาเอ้ยให้ยายรำตัดเนาะเดี๋ยวเอ็มสิแพ็คใส่ถุงซอยเพิ่นก็สิได้ฟ้าวเข้าบ้านนอนเร็วๆเนาะค่ะ พักผ่อนเนาะพี่น้อง จ้าจั่งใดก็เอาไว้ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัดเห็ดก่อน ขาเห็ดก่อน งาม
เด้ ตัดขาแล้วก็เป็นตาเบิ่งอยู่ตลอดแม่
อืม นี่เห็นงาม ดอกหนาลื่นตื้นอยู่นะ
ช่อบ่ใหญ่แต่ว่างามเนาะค่ะ